สวดมนล์ความเพียรพระกิ่งพรีพินาศสอดธศิลา068ครั้งที่84ประจำวันที่23กรกฎาคมพุทธศักราช2568 เป็นวันที่2 3กรกฎาคมพุทธศักราช2 5ง8หาเป็นวันที่84ที่ข้าพเจ้านายสวัสดสิศิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบุตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาเด่ครุบาารา์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระเึกยได้มีสมาธิจดจ่อหน้าขาละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หังสมาสัมะโทรพระขาวพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระขาวตาธัมโมธมังนัมัสามิสุปฏิปโนพระคาวโตสาวกสังโฆสัขงขังนัมามิ <c oughs> บทบูชาพระพริรีพี่นาะา อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธคุเนหิธารามโนธานีปารมีเจตีสติยาวาชีวังหังคุทธังธรรมังสร้างทังสารังคตโตผู้เชมีรัตนาตยังธรรมังจารามีโสธินาบสวดชุมนุมเทวดา samanta cakware su antara kacantu dewata Satamang muni sunanto ho sakmu kami kiri sikara cantar Iperate chakame taruana kane kia wato mi kete kuma chayanto te tapanaka ditanta san Muni yahan muniwara शुनन्तु ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิุทธังสรณังคัจฉามิ Tuti yampi, tamang saranang kaca mi. Tuti yampi, sangkang saranang kaca mi. Tatiyampi, putang saranang kaca mi. Tatiyampi, tamang saranang kaca mi. Tatiyampi, sangkang saranang kaca mi. Natime saranangan yang putummi saranang warang Ete nasacawa cenasotime honto sabata. นาทิเมสารานังอันยังธรรมโมเมสารานังอรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสุิเมหนตุสัพพะธานาทิเมสารานังอันยังสังโฆเมสารานังอรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสุิเมหนตุสัพพะธาบุสุติรัตนะปนามคาถา ตังนเมรัตนาภูตาสรีระจิตตั้งธรรมนัเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสร้างขังนเมรัตนาภูตาสุสีรทิเตตังนเมทิรัตนงรัตนะทะยวหังสัมมาสัมุสาริตวะตุวิเศสภพตังอัญโยยานุตาคุณาโยขวสัพพวัตตังอสุมิตายมิปิตเทวายธาติทันเท เอกังวินาตาติตาเรสมาสัมภเวนาโลเกกธาจิจาจิเรนจปตุปูตังคัมภีรยามวิสยังอติทุตัสัตถังวิญโยหิปันติตาชนิหิวิชันยรูปังโลกัมหิเกหิเกกทานจูปัลปะนียังเกสันเจสุทูวิธิตัมคุณกายตายาณามหิเยวะชนะตายาโสวิสุตัมเปสมมุ ปัสาต่งมนัสีสุทธาภาษะท่านังพุญญาเทิยกาณามาสมุตตมาปุณณภูมังทุขะปมุจฉนามุขะสารนังขตานังปูสารหฮสุปรมังอภิปูชนเองนิพพานาสัทธิกิริยายุปนิทสยัตทังสัมมากิเลสะมาลาโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถาสุ pusate pusale hupa sewani yang ane hica pisala nang kamani yamewa hitang tirata nang sara katamha ratin tiwang kana ni sunama sama na puce macapi sasatang supasan na kita tata pari caria sata rata aja punye tata สุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนาตัสจาสะทาเปียสุวัตถิหูตุโยเจทธรรมวินยยมเหปมานะภูโตโลกุตระภิสมโยนิยโตสุโคชังตัโสภนิสยาจยายายยมเปหูตุวตุเตเยปริจิโตสุปัสสะทกกโร ไดสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมะลาประกาศตัวสามวะพุทธตสุขโตวิมุตโตมารสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเเมังชนะตังวินเนยังพุตังวรันตังสิระสานามามิโลกาสนาทันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสับพันตรายา จวินาสะเมนโตธมโธโชโยวิยะตะสาสะโตทเสสีโลกะสวิสุติมังขังนิญานิโกธรรมธรัสะทาริยสาตามโหสติกโรสุกินโณธัมมังวรันตังสิระสานมามิโมหปทาลังอุปสัณฑะทาหังตันเตชะสาติชยะสิทธิ โอตุสัพพันตรายาจาวินาสเม็นตุสะธรรมเสนาสุขตาหนุโคโยโลกสัพปูปะเกเลสเขตัสันตุสยังสันตินิโยชโกจาสวากาตธรรมังวิตตังการุติสังฆวรันตังเสราสนามามิพุทธานุพุทธังสมาเสราติเทิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิ หวตัวสัพพันธรายาจาวินาสเมินตัวบทสวดมนุกขาธากถานโมอระตโตสัมมาสัมพุทธัสาเมหสีโนนโมตธรรมธรรมาสสวะคาตเสวะเตนิธานโมสังฆนโมมหาสังฆาสเบียวิสุทธิ विसुर्थशिरथीर्तिनो नमो मया रथस रतनतय ससा तु गं नमो ओमकथितसतसा वथुतय सप्येनमोकारप्रभावेन विगच्छन्तु उपथवा नमोकारानुभावेन सुवार्थिहो तु शपथा नमोकारसतेशेन विधिंहीहोमि तेशवा